เพราะว่าเบอร์เคยลองขับลอง test ได้นะขับมันมาก ติดตีนมากบอกจริงๆเหยียบเนี่ยเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเลยนะ เบาะครับเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า8ทิศทางทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยครับนะ เห็นไหม ดูความพุ่งของเขา โอ้โห2เกียร์ต้องยกอ่ะ ใช้ได้เลยคันนี้สุดยอด รีบซื้อรีบเก็บไว้ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับในอนาคตราคาขึ้นแน่ๆครับนะ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับใครกำลังมองหา Civic FK อยู่นะครับต้องดูคลิปนี้ครับสำหรับคันนี้ครับเป็น Honda Civic FK ครับเป็นปี 2018 เป็นตัว 1.5 Turbo ครับใครหา FK อยู่ครับทางนี้เลยครับ QR Code บอย add ไลน์ QR Code ไว้นะครับ add ไลน์เข้ามาแล้วสอบถามรายละเอียดได้เลยครับคุยกันแบบส่วนตัวในไลน์ได้เลยครับนะครับแคปหน้าจอ add ไลน์หาบอยครับมาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ เริ่มต้นที่ด้านหน้ารถเลยครับกระจังหน้าของตัว Civic FC FK จะแตกต่างกันเลยนะเริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับ ไฟหน้าได้เป็น Full LED มาครับแล้วกระจังหน้าครับเห็นไหมครับช่องนี้ซึ่งใน FC จะไม่มีแบบนี้นะครับนี่จะเป็นกระจังหน้าของ FK ส่วนใหญ่คนก็ชอบเอากระจังตัวนี้ไปใส่ใน FC กันนะครับเพราะกระจังตัวนี้สวยแล้วก็โดดเด่นมากนะครับได้ไฟตัดหมอกด้านล่างมาครับ มาดูด้านข้างขนาดแม็กและยางกันบ้างครับ ยางตรงนี้นะครับเป็นยางขอบ 17 ครับให้ขนาดยางมาที่ 215 50 R17 ครับยางปี 2019 ครับนะ ยางเป็นยางปี 2019 ก็ยังสวยๆอยู่นะครับเป็นยางมิชลินด้วยนะครับนะด้านข้างครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับแล้วก็ได้ตัวไฟเลี้ยวเป็น LED ที่กระจกมองข้างมาแล้วนะครับ กรอบโครเมียมนะครับตัดกรอบตรงตัวบานประตูครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับแล้วก็ได้ปุ่ม keyless นะครับปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกตัวนี้มาด้วยปกติถ้าถือกุญแจอยู่คล้องมือเนี่ยก็ถ้ารถล็อกอยู่ก็เปิดล็อกแล้วครับ มาดูแผงข้างประตูครับ ด้านบนครับนี่เป็นหนังครับ แล้วก็เล่นพลาสติกลาย Kevlar นะครับเป็นสีเทานะครับสีเทาเข้มและเทา metallic นะครับด้านข้างนี่ก็เป็นหนังเช่นกันครับที่เท้าแขนเป็นหนังแบ่งเป็น 50-50 ครับวัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกครับได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับ นี่ครับโครงสร้างหลักตะเข็บเป็นอาร์ครับสวยงามมาก เดิมเลยครับ original เลย มาครับดูเพจตัวรถครับ อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัสเครื่อง L15 ขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบครับประตูหลังด้านซ้ายครับดูแผงข้างประตูบ้างครับมา ครับผมตัวนี้ด้านบนเป็นพลาสติกแล้วแต่ด้านข้างเป็นหนังอยู่ครับที่เท้าแขนก็เป็นหนังเช่นกันได้ที่วางแก้วมาครับได้ลำโพงเสียงแหลมตรงนี้มาครับนะครับแล้วก็มีลำโพงที่ประตูด้านล่าง โครงสร้างหลักครับมาดูครับมา นี่ สวยๆเลยเนี่ย เดิมกริป มาครับมาดูท้ายรถกันบ้าง ท้ายรถครับตัวไฟนะครับได้ไฟเบรกมา3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3อยู่ในนี้ครับ เป็นแฮชแบ็กครับตัวนี้เป็นแฮชแบ็กก็จะได้ใบปัดน้ำฝนหลังมาแล้วครับนะ กันชนหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับจะดีไซน์จะคล้ายๆกันชนหน้าได้ไฟตัวไฟทับทิมมาครับแล้วก็ได้กล้องถอยมาครับตัวนี้ นะมาดูภายในฝาท้ายกันบ้าง เดี๋ยวต้องเอาไป cleaning นะครับนี่ดูน็อตครับนี่น็อตเดิมๆเลยนี่ไม่เคยแกะเลยนี่ เห็นไหมครับ น็อตเดิมเลยดูรางน้ำครับนี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์คนี่เห็นเม็ดอาร์คไหมนี่ทีละจุดเนี่ย สวยงามมากนะครับอันนี้ตัวแผ่นปิดถาดนะครับ แล้วก็น็อตด้านนี้ครับมาชมครับ เห็นไหมครับ น็อตเดิมเลยครับแล้วก็รางน้ำครับนี่เม็ดอาร์คนี่ เม็ดอาร์คทีละจุดเลยอยู่ครบทุกจุดครับ ดูที่เก็บสัมภาระบ้างครับ นี่ครับซุ้มยางอะไหล่ครับมา เครื่องมือทุกอย่างอยู่ครบครับยางอะไหล่เป็นยางไซส์พิเศษครับนะแล้วก็ซุ้มสวยครับเห็นไหมเดิมไม่มีแกะไม่มีรื้อเลยครับ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างด้วยนะครับนะตัวนี้ก็เลื่อนปิดได้อย่างนี้เห็นไหมครับ เบาะพับได้ครับตัวนี้เบาะพับแบ่งเป็น 40-60 นะครับแบ่งเป็น 40-60 พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ มาดูด้านขวามือนะครับตัวนี้ได้ fin shark ด้วยนี่ fin shark สปอยเลอร์ตัวนี้ สวย มาครับดูตะเข็บเป็นอาร์คครับ นี่ครับ สวยงามมาก ประตูหน้าครับ ดูแผงข้างประตูเลยครับก่อนอื่นก็ดูตัวนี้มีปุ่ม keyless ครับเช่นเดียวกันถ้ารถล็อกอยู่คล้องมือเข้าไปก็รถก็เปิดประตูแล้วครับถ้าเราพกกุญแจไปนะแผงข้างประตูครับ กระจกปุ่มพับไฟฟ้าครับกระจกออโต้2บานนะครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยครับนะนี่ได้ที่วางแก้วมาได้ลำโพงเสียงแหลมมา ตะเข็บเป็นอาร์คครับมานะครับ สวยเดิมมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับว่าหน้าห้องเครื่องจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับไปมาครับเรามาชมหน้าห้องเครื่องกันบ้าง สวยมากมานี่มาดูน็อตก่อนเลยมา นี่ครับ น็อตไม่เคยแกะเลยครับเห็นไหมครับ แล้วก็น็อตแก้มครับนี่น็อตแก้มไม่เคยแกะเลยนี่ เห็นไหม คานไฟเดิมหมดทุกอย่างเลยครับเครื่องแน่นเต็มห้องเครื่องเลยเนี่ย ครับ เห็นไหมคานไฟครับน็อตแก้มครับ เห็นไหมคานเดิมหมดแล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ มาดูเครื่องบ้างครับนะเครื่องตัวนี้ จะต่างกับเครื่องตัว 1,800 ครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีเทอร์โบครับ ตัวนี้นะให้แรงม้ามาที่ 173 แรงม้าในขณะที่ Civic ตัว 1.8 นะครับ FC นะให้แรงม้ามาที่ 141 แรงม้า FK เนี่ยได้ตัวเทอร์โบมาเดี๋ยวเหลือๆเลยครับนะ ซึ่ง FK หรือกับ FC เนี่ย FC ก็มีตัวเทอร์โบเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะครับนะ แต่ถ้าเป็นตัว 1.8 มันก็จะ 141 แรงม้า แต่ถ้าได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย 173 แรงม้าเนี่ยเหลือๆเลย เพราะว่าเบอร์เคยลองขับลอง test ได้นะขับมันมาก ติดตีนมากบอกจริงๆ เหยียบเนี่ยเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเลยนะ คันนี้นะครับ เติมน้ำมัน E20 ได้โซฮอล์91โซฮอล์95 ไม่รองรับ E85 ครับ ตัวนี้ไม่รองรับ E85 นะ ใช้ E20 เพราะ E20 ถูกกว่า E85 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยครับไปมาครับ เราเข้ามาอยู่ใน Civic FK คันนี้กันแล้วนะครับ กุญแจเนี่ยนะครับนะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ กุญแจเนี่ย ถ้าในกรณีเราอยู่บนออฟฟิศรถอยู่ในระยะที่กุญแจสามารถส่งสัญญาณถึงนะครับ สามารถกดปุ่มล็อกนี่นะครับ แล้วก็กดปุ่มลูกศรวนๆนี่นะครับนะ กดปุ่มล็อกแล้วกดปุ่มลูกศรวนๆนี่ค้างไว้นะครับ มันจะสตาร์ทเครื่องให้เอง ปรับอุณหภูมิแอร์ปรับอะไรให้เองนะครับนะ เนี่ยเทคโนโลยีของ Honda เขาก็ให้สตาร์ทเครื่องที่ตัวรีโมทมาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ร้อนขอสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ push start ครับ มา เรามาดูdetail กันข้างบนครับแดชบอร์ดด้านบนเป็นหนังครับนะ ตัวนี้ให้มาเป็นหนังนะครับคลาสสูงๆ พวก Accord Camry นี่ก็เป็นหนัง Civic ตัวนี้ก็ให้มาเป็นหนังครับ แล้วก็ดีไซน์ด้วยตรงนี้ครับ เป็นสีเทา metallic นะครับ เป็นลาย Kevlar ครับ เป็นพลาสติกนะ ตัดกรอบด้วยพลาสติกสีเทาครับ อันนี้ก็เป็นลิ้นชักใส่ของนี่เป็นหนังหมดเลยนะ หนังหมดเลยเนี่ย ตรงนี้หนัง ตรงนี้หนัง แล้วส่วนนี้เป็นพลาสติกนะครับ นะครับ ก็ได้คู่มือการใช้งานทุกอย่างอยู่ครบครับ มาดูหน้าจอวิทยุครับมา ให้อะไรมาบ้างนะครับ เล่น audio นะครับ ข้อมูลการเชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็โทรศัพท์การตั้งค่าและรายการแอปพลิเคชัน ในรายการแอปพลิเคชันก็จะมีแกลเลอรี่นะครับ มีค้นหา มีเครื่องคิดเลข ดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับนะเบราว์เซอร์นะครับนะ สำหรับตัววิทยุเนี่ยนะสามารถแสดงผลเป็นหน้าจอแอร์ด้วย แอร์เนี่ยเป็น dual zone นะครับ ปรับซ้ายขวานะครับ ดูอุณหภูมิครับ อุณหภูมินะครับ ซ้ายกับขวานะครับ เห็นไหมซ้ายขวา หรือจะ sync กันก็ได้นะครับนะ หรือว่าจะปรับตัวหน้าจอแอร์ขึ้นมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เทคโนโลยีตรงนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ แล้วก็ขอดูกล้องถอยนิดนึง เข้าเกียร์ถอยขอดูกล้องถอยนิดนึงเห็นไหมครับ กล้องถอยปรับมุมภาพได้ 3 ระดับนะครับ มุมกว้างนะครับ มุมตรงยาว นะครับ แล้วก็ มุมทิ่มลงพื้น อันนี้เดี๋ยวมันมัวมัวเดี๋ยวจะต้องไปเช็ดกล้องหลังหน่อยพอดีรถยังไม่ได้cleaning นะครับนะ เดี๋ยว cleaning ให้สวยๆเลยนะครับนะ แล้วก็ได้ที่วางของมาครับตรงนี้ครับนะ แล้วก็ก้มไปด้านล่าง ก้มไปด้านล่างมา มีอะไรให้มาบ้าง power outlet ครับ นี่ power outlet ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ USB ครับ USB HDMI ครับ นี่ มาถึงตรงเกียร์ครับมา เกียร์ได้ปุ่ม Econ ครับ ประหยัดพลังงานครับนะ เกียร์จะมีแต่step S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับ ซึ่งโหมด S เนี่ยใช้ร่วมกับ Paddle Shift ได้ด้วยนะครับนะ ถ้าเข้าที่ตัว S นะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้เลยดีกว่า Auto Brake Hold ครับ เบรกมือไฟฟ้าครับ ได้ที่วางแก้วมาครับนะสองตำแหน่งครับ หรือว่าจะเลื่อนจะเป็นหนึ่งตำแหน่งอย่างนี้ก็ได้ครับนะ adapt ได้ครับ แล้วแต่การใช้งานครับนะ แล้วก็ที่เท้าแขนครับ ตรงนี้ที่ใส่ของ แล้วก็ยังได้ USB มาอีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ครับ มาถึงพวงมาลัยกันบ้างครับ Paddle Shift เนี่ยเห็นไหมครับ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ครับ ลดเกียร์อยู่ซ้ายเพิ่มเกียร์อยู่ขวาครับนะ สามารถมี Paddle Shift ด้วยแล้วก็ Multi Function ครับ รับสายวางสายโทรศัพท์ครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมระบบ Entertain กับวิทยุนะครับนะ ด้านขวามือได้เป็น Cruise Control มาครับนะ พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังครับ พวงมาลัยสวยๆเลยนี่ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็น 3 ก้านแล้วก็เป็นตัวพลาสติกสีดำ black gloss เป็นฐานนะครับนะ มาดูที่เลขไมล์กันบ้างครับมา เลขไมล์ครับ ตัวนี้รถวิ่งไป 144,392 กิโล รถปี 2018 อายุรถ 5 ปีวิ่ง140,000ตกแล้ววิ่งปีไม่ถึง 30,000 ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าอยู่ในเกรดของกลางๆ ของตัวรถที่ไม่ได้วิ่งเยอะนะครับนะ ก็ด้านบนครับมา ด้านบนม่านบังแดดครับ ได้กระจกสองหน้ามาได้ไฟสองเป็นที่มาสองตำแหน่งครับ เพดานหลังคาสะอาดมากนะครับนะ แล้วก็นี่ได้ม่านบังแดดแล้วก็กระจกสองหน้าครับ เบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า8ทิศทางทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยครับนะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ ค่อนข้างจะให้มาเนียนแล้วก็ครบฟังก์ชันทุกอย่าง เดี๋ยวไปชม feel การนั่งหลังกันบ้างสำหรับด้านหน้าเดี๋ยวบอยว่ามันกระชับอะเหมือนนั่งอยู่ในรถแข่งรถสปอร์ตนะ เบาะมันกระชับดีนะครับ แต่ไม่ได้คับแคบนะครับนะไม่ได้คับแคบ ถือว่ากระชับดี นั่งแล้วมั่นใจอะหลังพวงมาลัยตรงเนี้ย เวลาเราอยู่อะคนเราอะเวลานั่งรถมันจะรู้สึกเลยครับว่าเอ้ยพอนั่งแล้วมันใช่มันกระชับว่ะมันมั่นใจมันเอารถอยู่เนี่ยรถมันหนึบเนี่ยมันอยู่ที่ feel ของการนั่งด้วยนะ ไปชมด้านหลังครับป่ะนะครับ เรามาอยู่ผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะเบาะเนี่ยชอบมากเลย เห็นความยาวของเบาะที่รองน่องนี่ไหมยาวเต็มน่องมาเลยแล้วก็องศาในการนั่งเนี่ยการเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยถือว่าสบายครับนะหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร3ตำแหน่งครับ นี่แล้วก็ถ้านั่งกัน2คนนะครับ ที่วางแขนที่วางแก้วครับ ใช้ได้เลยครับ ได้ไฟเพดานห้องโดยสารมาครับ ถือว่าสวยเลยครับคันนี้ใช้ได้เลยเยี่ยมเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดูมาครับ การขับขี่จะเป็นอย่างไรอัตราเร่งอัตราชาร์จจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันครับไปมาครับ เดี๋ยวเราไปลอง test drive เจ้า FK คันนี้กันดูครับ โอ้ไม่อยากจะแตะคันเร่งเลยเพราะแตะโดดแตะโดดเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูพวงมาลัยกันบ้างนะครับ ดูว่า rack เป็นอย่างไรช่วงล่างเป็นอย่างไร มีช่องว่างของพวงมาลัยหรือเปล่านะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นไหมครับ เงียบไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กเลย ถือว่าใช้ได้สมบูรณ์ ลองลงทางขรุขระบ้าง ลงแบบเร็วๆเลยเนี่ย โอ้ใช้ได้เลยช่วงล่างถือว่าเยี่ยมรถคันนี้พร้อมใช้เลยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวถึงเมื่อถึงระยะแค่นั้น นะครับไป test drive กันดู เดี๋ยวลองกดนิดนึงในซอย โอ้โหเดี๋ยวออกถนนเดี๋ยวให้กล้องจับภาพที่ใหม่ ดูวัดรอบว่ามันพุ่งปื๊ดขนาดไหนใช้ได้เลยนะครับนะใช้ได้เลยอัตรา torque มาดีมากมันจะมีหน่วงช่วงนิดนึงช่วงกดคันเร่งไปเนี่ยถ้าเกิด วัยสายวัยรุ่นนะใส่คันเร่งไฟฟ้าหน่อยนะติดตีนมาตามตีนเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวลองกดดูไมค์นะครับ เห็นไหม ดูความพุ่งของเขา โอ้โห สองเกียร์ต้องยกอ่ะปื๊ดเดียวเองเนี่ยถึงหน้าโชว์รูมแล้ว ใช้ได้เลยคันนี้สุดยอดใครไม่เคยลองขับ ตัว 1.5 เทอร์โบมาลองดูได้ครับทั้ง FC และ FK ที่เป็น 1.5 เทอร์โบอัตราชาร์จอัตราเร่งเหมือนกันแต่ FK เนี่ยมันจะโดดเด่นตรงที่ว่ามันเป็นแฮชแบ็กนะครับนะตัวนี้ในอนาคตบอยการันตีได้เลยว่าเป็นรถคอลเลกชันแน่นอนรีบซื้อรีบเก็บไว้ครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับในอนาคตราคาขึ้นแน่ๆครับนะโอเคเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาของตัวรถแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่า ผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ครับไปชมกันเลยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Civic FK คันนี้ครับน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับใครหาคันนี้อยู่เรื่องนี้อยู่นะครับทางนี้เลยครับ QR code ไปครับแคปหน้าจอแอดไลน์ QR code ไปมานะครับได้รถใช้ทุกคนแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Civic FK ปี 2018 เป็นตัว 1.5 Turbo นะครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 818,000 บาทนะครับออกห้างนี้1.2 ล้านประมาณ1.26 ล้านนะวันนี้เบอร์ขายเพียง 818,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 13,623 บาทครับ 13,623 บาทได้เป็นเจ้าของรถ Civic FK คันนี้ขับมันมากนะลองเข้ามาหาบอยครับมา test ได้กันดูครับบอยทำให้ออกรถได้ทุกเคสแน่นอนครับใครถูกใจรีบเลยนะครับเหลืออยู่คันเดียวเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com